ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะ
การอบรมอาชีพดีพร้อมนี้ช่วยให้เราเพิ่มรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็สร้างความรู้ให้ในอาชีพของตัวเองด้วยครับผม
ค่ะก็ได้ความรู้มากมายจากวิทยากรค่ะ
อาชีพดีพร้อมตอบสนองความต้องการของชุมชน
ครับ สวัสดีครับ ผมดรวรวิทย์ จิรัตติติเจริญนะครับ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมผู้ประกอบการและธุรกิจใหม่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ครับ วันนี้ผมก็พาทีมงานนะฮะมาติดตามในเรื่องของ โครงการอาชีพดีพร้อมนะครับ ก็โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนมาจากรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาและก็ส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านนะครับ แล้วก็ผู้ว่างงานที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ตากไหนไปห้างสรรพสินค้าไหนไปที่ใดๆก็ตาม ที่ ทำขายได้นะคะใครมีหัวช่วยใครมีหัว
ภายใต้โครงการอาชีพดีพร้อมนะครับ ซึ่งต้องแจ้งวัตถุประสงค์อย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ ลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนนะครับของประชาชนในพื้นที่นะครับ แล้วก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำให้เกิดธุรกิจใหม่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ธุรกิจใหม่เนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าชาวบ้านหรือว่าผู้ตกงานนะครับที่มาเรียนรู้หลักสูตรนี้กับเรานะครับ แล้วก็มีทักษะมี skill ที่เขาเรียกว่ามีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็สามารถทำในเรื่องของอาหารหรือขนมเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็สามารถไปเปิดเป็นธุรกิจนะครับในพื้นที่ของตนเองได้นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับทางครัวเรือนนะครับ แล้วก็สร้างอาชีพใหม่ๆ ให้กับทางพื้นที่ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาลงในพื้นที่อำเภอเสาไห้นะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการจัดฝึกอบรมนะครับ ก็จะเป็นชาวบ้านแล้วก็ผู้ว่างงานนะครับในพื้นที่จำนวน 200 คนนะครับต่อจุดนะครับ และในส่วนนี้นะครับเราก็จะแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้นะครับ 4 ฐานด้วยกันนะครับ จะมีวิทยากรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิทยากรที่เราประสานนะครับในพื้นที่ก็จะเป็น ทีมวิทยากรจากบริษัทประชารัฐรักสามัคคีสระบุรีนะครับ วิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ แล้วก็เราจะเน้นในเรื่องของการนำวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่นะครับ มาทำเรื่องของอาหารแล้วก็ขนมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสร้างอัตลักษณ์ให้กับทางสินค้าในชุมชนอีกทางหนึ่งนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราได้หัวปลีมาเราผ่าครับ เราปอกเปลือกแล้วเราผ่าต้มน้ำ 15 นาทีให้หัวปลีเราเปื่อย
จากนั้นเราก็นำส้มมะขามนะคะ น้ำมันพืชน้ำตาล ปรุงรสให้ได้สามเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ3รส แล้วก็ชิมดูนะคะ คนไหนชอบหวานก็ใส่หวานคนไหนชอบ
การทำปุยฝ้ายทำไม่ยากนะคะ ก็มีกล้วยมีส่วนประกอบแล้วก็มาปั่นปั่นประมาณ 5-10 นาที แล้วก็
มีแป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำแล้วก็มีน้ำตาลทรายคือส่วนผสมอ่ะมันมีอยู่แค่ 3 อย่าง แล้วก็กระทะที่เราใช้ปิ้งเนี่ย
สวัสดีครับ อัศวินขรัศมีนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทประชารัฐและสามัคคีสระบุรีวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดครับ ได้รับมอบหมายนะครับจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ให้ขับเคลื่อนกิจกรรม พัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อม อาชีพดีพร้อมพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับทั้ง 6,000 ท่านนะฮะ30 จุด ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดท้ายๆนะครับของการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการครับ ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมหลังจากวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยรวมถึงจังหวัดสระบุรีนะครับที่เป็นเศรษฐกิจฐานรากได้รับผลกระทบ โครงการนี้ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับต้องบอกว่าชื่นชอบโครงการนี้ครับเพราะว่าเรียนไปต้องบอกว่าได้อาชีพแล้วก็สนุกด้วยครับแล้วก็อิ่มอร่อยกับกิจกรรมที่เราจัดตลอดวันตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเย็น
ขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในวันนี้ที่ทำให้ชาวบ้านตำบลบัวลอยของเรามองเห็นอาชีพ เพื่อที่จะพัฒนาให้ตัวเราเนี่ยมีอาชีพรายได้ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเราได้ค่ะ
เห็นว่าโครงการดีพร้อมดีพร้อมจริงๆครับเพื่อ ส่งเสริมให้ ชาวบ้านหรือว่าประชาชนที่ ตกงานหรือว่าไม่มีความรู้ทางด้านการประกอบอาชีพและทำอาหาร ทั้ง4ฐานนี้เป็นองค์ความรู้ที่จะทำให้ประชาชนได้ต่อยอดในอาชีพต่อไปครับ
ซึ่งผมว่าเป็นโครงการที่ดีๆนะครับที่ชาวบ้านสามารถที่จะพัฒนาและต่อยอดเอาไปทำเป็น สินค้าในชุมชนทำขึ้นมาแล้วเราก็ไปต่อยอดในเรื่องของนะออนไลน์ทำให้5กล่อง10กล่องก็ถือว่าเป็นการต่อยอดทำให้เศรษฐกิจนี่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นโครงการดีๆอย่างนี้ต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับที่ให้โอกาสชาวบ้านนะครับที่ได้มีโอกาสอย่างนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ชาวบ้านสามารถนำไป พัฒนาอาชีพได้ค่ะ หรือว่านำผลผลิตที่อยู่ภายในบ้านนะคะเอามาปรุงแบบใช้ในครัวเรือนได้ค่ะทำให้ลดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ
หนูทำธุรกิจ เกี่ยวกับเบเกอรี่ขายขนมอยู่แล้ว ในด้านปุยฝ้ายกล้วยหอมก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้เพิ่มเข้าไปค่ะ ก็ขอขอบคุณในกิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆนะครับ ที่ทำให้พวกเราได้มาฝึกอาชีพนะฮะเผื่อจะได้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันนะครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะที่มาอบรมวันนี้นะคะ ก็ได้ความรู้จากวิทยากรเยอะมากเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะสามารถนำไปทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆสำหรับ พวกวิทยากรที่มาสอนเราชาวตำบลม่วงงามนะคะ ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าวันนี้นะคะก็จะมีประโยชน์ต่อ ชุมชนนะคะทั้ง 200 คนนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าไม่ได้ประกอบอาชีพกันทุกคนเนี่ยอย่างน้อยๆสัก 10%ก็ยังดีนะคะ ที่จะได้มีรายได้เสริมตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อยอดมีประโยชน์ต่อชุมชนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับกิจกรรมดีๆจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ชุมชนดีพร้อมนะครับในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับต้องบอกว่าดีเยี่ยมด้วยซ้ำไปนะครับเราในฐานะของเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้รับมอบอำนาจจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับทั้งอบตทั้งวัด ทุกฝ่ายส่วนนะครับผู้ประสานงานแล้วก็บุคคลสำคัญของเราผู้รับการฝึกอบรมทั้ง 6,000 ท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ต่อยอดอาชีพในโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอย่างดีพร้อมนะครับขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับ